โอเค สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการปลดล็อกนะครับ โหมดในส่วนของ TalkBack นะครับ หรือว่าโหมด
22:43 น.
คนพิการนั่นเองนะครับ ว่าจะปิดอย่างไรนะครับ ในโหมดนี้นะครับ เราจะต้องใช้ 2 นิ้วนะครับ ในการสไลด์หน้าจอนะ
ปิดหน้าจอ
คือโหมดนี้นะครับ จะเป็นโหมดของคนพิการเนาะ จะเรียกง่ายๆว่า TalkBack นะครับ การที่จะใช้งานนะครับ หน้าจอนะครับเราต้องใช้นิ้ว
22:43 น.
2 นิ้วนะครับ อย่างเช่น เปิดหน้าจอนะครับ ก็สไลด์ขึ้นไป
การดูแบบไหลปลดล็อกอุปกรณ์แล้ว
เห็นไหมฮะ ใช้ 2 นิ้วนะครับเลื่อน
การตั้งค่า
จากนั้นนะครับ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน การแตะสองครั้งค้างไว้เพื่อกดยาว
ให้เรานะครับไปที่ การตั้งค่านะครับ กด 2 ครั้งนะครับ แล้วมาคลิกเข้าไปนะครับ
ระบบไร้สายและเครือข่าย การตั้งค่า Wi-Fi การจัดการซิมคู่
แล้วนะครับ ใช้ 2 นิ้วเหมือนกันนะครับเลื่อน เลื่อนนะครับ
การหน้าจอหลัก
เลื่อนไปนะครับ
การแจ้งเตือน
เลื่อนไปนะครับ
แอป แบตเตอรี่ โหมดประหยัดพลังงานการใช้แบตเตอรี่ 11 จาก 18
ไปหัวข้อนะครับ ความช่วยเหลือแบบอัจฉริยะนะครับ กด 2 ครั้งนะครับ
ความช่วยเหลือแบบอัจฉริยะ นำทางขึ้น ปุ่ม
เสร็จปุ๊บนะครับให้กดที่นะครับการเข้าถึงนะครับ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานการเข้าถึง
กด 2 ครั้งเช่นกันนะครับ
เสียง ส่วนหัว 1 จาก 21 อยู่ในรายชื่อ
เห็นไหมฮะมันจะมี TalkBack อยู่นะครับให้กดนะครับ
21 ราย TalkBack เปิด
2 ครั้งนะครับ
เมื่อเปิด TalkBack อุปกรณ์จะอธิบายและอ่านออกเสียงรายการ
แล้วก็ ทำการกดตรงนี้นะ ให้มันปิดนะครับ
TalkBack การแจ้งเตือนหยุด TalkBack
เห็นไหมฮะ
การแตะตกลง ตกลงปุ่ม
ตกลงกด 2 ครั้งนะครับ
ปิด TalkBack อยู่
ตอนนี้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะไม่มีเสียงละนะครับ ก็จะใช้งานได้เป็นปกตินะครับ ปิดได้ด้วยวิธีนี้นั่นเองนะครับสำหรับโหมดคนพิการนะครับ โหมดคนตาบอดนะ หรือว่า TalkBack นะครับ ใช้วิธีนี้ในการแก้ไขนะครับ โอเค ขอบคุณครับ